เช้า สุวรรณภูมิ งานเช้าก็มีนะจ๊ะ แต่เช้าเลยวันนี้สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตครับ งานเช้าเราก็มาครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาตะลอนทัวร์ครับ เก็บบรรยากาศมาฝากครับการเดินทาง กำลังออกจากสนามบินสุวรรณภูมิครับมุ่งหน้าเข้าบางนาตราด วิ่งยกระดับบูรพาวิถีครับ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายออก เมกาบางนา เข้า ทางด่วน บางพลีสุขสวัสดิ์ครับลงสุขสวัสดิ์ กำลังออกจากสุวรรณภูมิครับมุ่งหน้าบางนาตราด กำลังออกจากสุวรรณภูมิครับมุ่งหน้าบางนาตราด ชมบรรยากาศการเดินทางครับทุกคน ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงยี่สิบ ครับ เช้านี้มีงานเช้าครับ วิ่งงานที่สนามบินสุวรรณภูมิต่อครับ งานคือเงินครับเงินคืองานบันดาลสุข มีงานคือมีเงินครับทุกคน สู้กันไป เราก็จะออก จาก สุวรรณภูมิ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับตรงนี้ หัวสนามบิน จะออกบางนาตราดขึ้นยกระดับบูรพาวิถีครับ สะพานข้ามคลองส่งน้ำครับ จะชิดซ้ายเพื่อจะขึ้นยกระดับบูรพาวิถีนะครับ ซ้ายมือคือเซ็นทรัลเซ็นทรัลวิลเลจ ซ้ายมือนี่นะครับ หมู่บ้านเซ็นทรัลเซ็นทรัลวิลเลจ เราก็จะขึ้นยกระดับบูรพาวิถีเพื่อจะ วิ่งเข้าเมืองครับ ออกมาจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว บรรยากาศการเดินทางมาให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับ ขึ้นยกระดับบูรพาวิถีมาแล้ว ชิดซ้ายก็จะออกไปโน่นนะครับชลบุรีระยอง พัทยานะครับเราต้องชิดขวาเพื่อจะเข้าบางนารามอินทราดาวคะนองนะครับดินแดง เราวิ่งทางขวาบางนารามอินทราดาวคะนองดินแดงครับ วิ่งเข้าเมืองครับ จ็อบเช้าครับ สนามบินสุวรรณภูมิ วิ่งเข้าด่านครับ บูรพาวิถี ฟ้าเปิดแล้วเมื่อเช้าวิ่งมายังขมุกขมัวเหมือนจะมีฝน อันนี้แดดออกแจ่มเลยครับ บรรยากาศการเดินทางยามเช้าครับผม งานเช้าสนามบินสุวรรณภูมิครับ เสร็จแล้วก็วิ่งกลับบ้านวิ่งเข้าเมืองครับ เราก็จะไปเบี่ยงซ้ายโน่นนะครับ เมกาบางนา ก็วิ่ง ด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับ ไปลงสุขสวัสดิ์ ชีวิตคือการเดินทางครับ ถึงแล้วครับ ทางเชื่อมต่างระดับ พระรามสองบางปะอินนะครับ เมกาบางนา ตรงเข้าไปก็ดินแดงดาวคะนองนะครับเราเลี้ยวซ้าย เพื่อจะเชื่อมเข้าไป สุขสวัสดิ์นะครับ พระรามสอง เลนขวาก็ไปบางปะอินนะครับ อันนี้ด่านช่วงนี้ ไม่มีไม้กั้นนะครับก็จะไปเก็บเงินปลายทาง ตรงนี้เรียกว่าแยกอีเกียแยกเมกาบางนาครับผม ต่างระดับ เมกาบางนา แล้วก็วิ่งเข้า ด่านเก็บเงิน ทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ เพื่อจะไปวิ่งข้าม สะพานกาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็ลงด่านบางพลุด่านสุขสวัสดิ์ นี่เรียกว่าด่านบางแก้วหนึ่งครับ ด่านบางแก้วหนึ่ง เมกาบางนาครับผม เดินทางกันต่อไปครับ ถนนไม่ค่อยดีเลยครับ มี ปูปะตลอดคูขาคูขานะนี่ก็ยาอยู่บนทางด่วนนะเนี่ย ผิวการจราจรไม่เรียบเลยครับ เสียงยางก็ดังเข้ามาแรงมาก รถแค่สองปี เสียงชุดขับหน้าดังขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย วันนี้ฟ้าสวยครับ ไม่ขมุกขมัวไม่มี หมอกควันเท่าไหร่ครับเพียงพอจะเห็น เมฆขาวๆบ้าง เมื่อวานนี้มองไม่เห็นเมฆเลยครับ ท้องฟ้าเป็นสีเทาไปหมด ด่านนี้ก็จะเป็นด่านถนนศรีนครินทร์นะครับ ข้างหน้าคือ ทางลง สุขุมวิท ด่านสำโรงนะครับ ก็จะมีด่านช้างสามเสียนนะครับตรงนี้ลงไปก็จะ เส้นปากน้ำครับสุขุมวิทปากน้ำลงด่านนี้ไปเลี้ยวซ้ายก็จะเจอ พิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนนะครับ ผ่านโรงเรียนในเรือ สมุทรปราการนะครับ แล้วก็มีรถไฟฟ้า วิ่งผ่านไปพอดีแล้วครับ ด่านช้างสามเสียนครับ จากตรงนี้ไปแล้วก็จะวิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา โดยข้ามสะพานกาญจนาภิเษกครับ ข้างบนคือทางรถไฟฟ้าครับ สายสีเขียว โอ้รถติดแล้วครับ พอจะข้ามสะพานกาญจนาภิเษกไปลงสุขสวัสดิ์ รถติดตั้งแต่ตรงนี้เลย เช้าเช้ารถจะติดมากครับเข้าเมือง เพราะว่า มันจะมีรถที่ วิ่งข้ามสะพานภูมิพลด้วยนะครับ เส้นนี้ถ้าเบี่ยงซ้ายไปก็จะออก ลอดใต้สะพานกาญจนาภิเษกไปขึ้น ด่านปู่เจ้าสมิงพรายเพื่อจะเชื่อมเข้าสะพานภูมิพลลงพระรามที่สามได้นะครับ เช้ารถจะหนาแน่นมากครับด่าน ปู่เจ้าสมิงพรายเพื่อจะ เชื่อมเข้าสะพานภูมิพลนะครับเช้ารถหนาแน่นมาก ก็พาให้รถเลนนี้ติดไปด้วยนะครับ ซ้ายมือเลนซ้ายสุดนะครับก็จะลอดใต้สะพานกาญจนาภิเษก เพื่อเชื่อมเข้าด่านปู่เจ้าสมิงพราย ลงถนนปู่เจ้าสมิงพรายหรือ จะเลยข้ามไปสะพานภูมิพลลงพระรามที่สามก็ได้นะครับ เลนซ้าย เช้าก็จะหนาแน่นนะครับด่านปู่เจ้าสมิงพรายที่เข้าสะพานภูมิพล นี่เราตรงขึ้นไป สะพานกาญจนาภิเษกครับเพื่อจะลงด่านสุขสวัสดิ์ สะพานกาญจนาภิเษกขึ้นมาครับ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับการทำงานการเดินทาง ชีวิตประจำวันนะครับ ในการใช้รถใช้ถนน เราก็จะลงด่านนี้แหละครับด่านสุขสวัสดิ์นี่ครับ ลงสะพานกาญจนาภิเษกเราก็ต้องลงด่านนี้แหละครับด่านบางครุถนนสุขสวัสดิ์ ทำไมเลนกลางเลนซ้ายไปได้เลนขวาทำไม รถชะลอตัวล่ะ จริงๆเลนขวามันต้องไปได้ดิครับ มีคนขับไม่รู้เรื่อง ชีวิตการเดินทางในแต่ละวันครับ มาถึงตอนนี้ แสงแดดหายไปไหนแล้ว ก็หมุกขมัวอีกแล้วครับ เราก็จะลงด่านนี้ครับ สุขสวัสดิ์ บนสะพานกาญจนาภิเษกครับช่วงเช้าๆแบบนี้ รถก็ช้านะครับชะลอตัว จะลงสุขสวัสดิ์ครับผม เข้าบ้าน ภารกิจเช้าครับผมส่งนักเรียน แล้วก็ มี งานไปที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยครับ ส่งเสร็จก็วิ่งกลับบ้านครับเดี๋ยว standby เวลานะครับรับนักเรียนอีกทีตอนบ่ายสามโมงเย็นครับ ถ่ายบรรยากาศการเดินทางบนท้องถนนให้เพื่อนๆชมนะครับ การทำงานในแต่ละวันนะครับ ก็จะลงด่านนี้แหละถนนสุขสวัสดิ์ ก็เรียกว่าด่านบางครุครับตรงนี้ ลงไปก็จะ เลี้ยวซ้ายก็ออกถนนสุขสวัสดิ์ไปสามแยกพระประแดงนะครับถ้าตรงไปก็ เลี้ยวขวาม้วนข้ามสะพานไปก็จะเป็น พระสมุทรเจดีย์ครับ ป้อมพระจุลแหลมฟ้าผ่าอะไรนี่เชื่อมถึงกันครับ ไป ตรงไปนะครับม้วนออกลงมาตรงนี้ออกด่าน บางครุ เพื่อจะออกถนนสุขสวัสดิ์ครับกลับรถ เข้าบ้าน ชีวิตการเดินทางนะครับในเมืองหลวง ใช้ชีวิตในแต่ละวันบนถนน เจอทั้งสารพัดรูปแบบนะครับ ด่านบางครุสองครับ ทางออกเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับคลิปนี้การเดินทางบนทางด่วนช่วงเช้าๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคน